กล้องฝั่งนี้หน่อยมาดูรถเข้าใหม่ Forza 350แต่งเต็มแล้วก็ Xmax แต่งเต็มนะฮะ มิ้นมีอะไรบ้าง
โอ้
อ๋อ
ชิวหน้าแต่งครับครอบหน้าคาร์บอนแท้
คาร์บอนแท้โอ้โห
ไม่พอ
ท่ออะไรนะ
ไดโวแท้
ท่อไดโวแท้
ฟังเสียงหน่อยเปล่า
นิดนึงนิดนึง โอ้โหโคตรลั่นเลยว่ะ โช้ค Öhlins แท้ตากล้องฝั่งนี้หน่อยปรับได้นะรีบอล preload compression โอ้โหล้อสีน้ำเงินโคตรสวยนี่บ่อปาดเรียบร้อยแต่ตัวนี้รู้สึกว่าลูกเดิมเนาะ
บอกป่าแล้วครับ ลูกเดิม
แล้วก็ดูดปกตินะมาดูฝั่งนี้หน่อยตัวนี้เป็นกองเดิมอยู่นะฮะโคตรสวยเลยว่ะแม่งจัดทรงพร้อมแบบโอ้โหแม่งโคตรหล่ออ่ะ Forza 350โคตรสวยเลยอะไรนะ
เอาไว้รองเท้า
แม่งโอ้
กันเปื้อน
โหกันเปื้อนเนาะเอามาดู Xmax ก่อนราคาทีหลังสุดนะครับ Xmax
X-Max ฟรีดาวเหมือนกัน
มิ้น ขอฟังเสียงก่อนเลยท่ออาตอมแท้นะครับ โอ้โห เฮียโคตรลั่นน้ำมัน E85 ลูกเท่าไหร่นะจะไม่ผิด
ลูก75 ครับ
ลูก 75น้ำมัน E85 เรียบร้อยไล่ข้างมาเรียบร้อย
ในข้างดูสด
โอ้โหเอาไงว่าคุ้มที่สุดคือท่ออาตอมนะฮะใบละเกือบ 20,000 แต่ว่าโช้คอันนี้เป็น Öhlins ของงานไทยเนาะ
โชคเทียม ใช่
แล้วก็นี่คาร์บอนแท้เลยนะสวยจริงล้อทองยางใหม่ๆ นี่เห็นปะข้างหน้าครอบหน้าคาร์บอนแท้ใช่ปะ
ครอบหน้าคาร์บอนแท้ชิวเปลี่ยนมาใหม่
ชิมเปียงใหม่ๆเนาะ
ครอบหน้าบางโคนก็แท้
โอ้โหแม่งสุดจริงว่ะแม่ง
และเป็นตัว SP นะตัวนี้
ใช่ปะ โคตรสวยเลยว่ะดูลายสติกเกอร์ SP นะสวยจริงนะฮะก็วันนี้เรื่องราคาต่อมิ้นตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ Xmax
165,000 บาท
ฮะ เฮ้ยแต่งเต็มแบบนี้นะ
ฟังไม่ผิดนะใช่ฟังไม่ผิด 165,000 บาทออกรถฟรีดาว
ฟรีดาวอีกผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
4,860 งวด 5 ปี
เอาเรื่องอ่ะตัวนี้แหละฮะตัวท็อปแม่งโคตรสวยเลย Forza 350ราคาเท่าไหร่ครับ
Forza 350วัยรุ่นชิวไฟฟ้านะ 175,000 บาท
เฮ้ยได้โช้ค Öhlins แท้ท่อแท้
ใช่
แต่งเต็มคาร์บอนแบบนี้ราคา 175ผ่อนเท่าไหร่อ่ะ
ราคา 175 5,100 ฟรีดาว
ทำไมฟรีดาวอีกโอ้โหแม่งสุดจริงว่ะ
จริงนะ
ก็วันนี้เอาไงว่าใครที่มาออกร้าน BOY นะฟรีจัดไม่พอเอาไงค่าจัดไม่มีค่าโอนไม่มีเพราะว่าเราจ่ายทุกอย่างและภาษีพรบทั้งหมดเราต่อให้หมด
ต่อให้หมดครับไม่มี
และเรื่องจะส่งรถอะครับ
ฟรีครับ
ฟรีทั่วประเทศเปล่า
ทั่วประเทศครับ
เอาเรื่องนะฮะก็วันนี้ใครที่บอกว่าอยากได้รถบิ๊กไบค์มือสองนะไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่สปอร์ต naked touring แนะนำมาหา BOY ได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันเจอกันใหม่นะครับ